ผมเองครับปื้มครับ ไม่ได้ไม่ได้รีวิวอะไรเนี้ยแต่ว่าผมจะบอกเลยว่า ผมนะไม่ได้ลงคลิปนะครับ เออไม่ค่อยลงคลิปนะครับ ผมมีไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปแบบ แบบไม่เห็นแบบเต็มๆนะเออแบบ ผมนะเออตัดคลิปนะครับเออตัดคลิปตัดตัดต่ออะไรนะ อืมผมไม่ค่อยผมก็ไม่ค่อยจะให้เห็นนะครับ ก็ นี่ครั้งแรกครับ ก็ก็ดีใจ นะครับ ซึ่งแต่แต่ว่าอะไรก็ไม่รู้นะ มันเองครับ แต่วันนี้ครับผมก็จะมา อะไรครับก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็มา เออ ถ่ายคลิปนะครับแต่ว่าผมนะไม่ได้ถ่ายคลิป ผมก็เหนื่อยครับตอนการตัดต่อครับ ตัดต่อเออ ตัดต่ออะไรวะ ตัดต่อ งานอะไรครับผมก็ ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรต่อไปนะครับก็ ทำไปนะครับแต่ว่ามันก็มันมันก็เหนื่อยครับการที่เราตัดต่อคลิปของเรานะครับให้ผู้ติดตามเราเยอะนะครับอืมนะครับ การคลิปของเราเนี่ยมันก็ ถือว่าน้อยอยู่ครับแต่ว่ามัน ก็ ให้ความสัมพันธ์นะมันก็เยอะขึ้นนะครับเออนะครับ แต่ว่าผู้ติดตามของผมก็ก็จะเยอะอยู่แล้วครับ มันไม่ต้องถามหรอกมันเยอะตอนไหนมันก็เยอะตอนนั้นแหละครับอืม แต่ว่าทำไมไม่ค่อยลงคลิปหรอครับทำไมไม่ทำไมผมไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่าผมน่ะตัดต่อตัดต่อคลิป ตัดต่ออะไรบางอย่างหลายอย่างครับก็จะลงคลิปนะครับก็ประมาณ หลายอย่างเลยครับ นะครับ วันนี้ผมเพิ่งมาลงคลิปนะครับก็ที่ผมพูดกับเสื้อไปเมื่อกี้เนี่ย เสื้อนี่ครับเสื้อมันซิตี้ครับแต่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับนะผมก็ลงไปแล้ว แล้วผมก็มาอ่านให้ทุกคนดูว่า ขอบคุณนะที่กดไลค์ผมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับนะกดไลค์ผมด้วย ไม่มีใครไม่มีใครเคยติดตาม ติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำทำเดี๋ยวผมจะกลับมา เล่น Free Fire เหมือนเดิม กลับมาถ่ายคลิปเหมือนเดิม ทุกครั้ง แล้วผมก็ถ่ายคลิปนะแต่ว่า ทุกคนให้ผมถ่ายคลิปทุกวันนะเออเดี๋ยวผมก็จะกลับมาถ่ายคลิปทุกวันนะครับโอเคไว้เจอกันนะครับ อย่าลืมมากดไลค์ผมด้วยครับ บ๊ายบายเจอกัน